สวัสดีครับ น้องบางคนก็ประสบปัญหาว่าเอ้ยพี่ทำไมถูหนูถึงวิ่งไม่ได้ แล้วก็ทำไมแบบของมันเต็มไวอะไรอย่างนี้จะเคลียร์ของยังไงดีก่อนอื่นเลยก็แนะนำให้คราฟกล่องนะกล่องเก็บของนะเก็บทรัพยากรอะไรอย่างนี้นะฮะก็แล้วของที่จะควรจะเก็บต้องเก็บอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ของที่ควรเก็บนะครับ อืมก่อนอื่นเลย กล่องต้องมีกล่องก่อนอ่าถ้างั้นคราฟกล่องก่อนแล้วกันกดตัว B ครับ เสร็จแล้วคลิกขวาฮะ แล้วก็ไปที่แท็บที่สอง เลือกที่ storage ผมก็จะเลือกกล่องเป็นกล่องแบบนี้ อ่า ผมเอากล่องใหญ่เลยแล้วกัน อืม กล่องเก็บของแบบของไร้สาระอะไรเงี้ยที่เราคิดว่าเราไม่ใช่ไม่ใช้นะฮะ หมุนหมุนกล่องได้ หมุนกล่องได้ อ่ะ กล่องเก็บของ เอาสักหนึ่งกล่องแล้วก็พอ ทีนี้เราก็เอาของเก็บใส่กล่อง อ้าวกล่องเนี่ย ของที่เราควรเก็บมีอะไรบ้าง ของที่เราไม่ได้ใช้อะครับ อืม มีอะไรบ้างอะ ก็มี มีอะไรบ้าง อันนี้น้ำมันเราต้องใช้ ระเบิด ระเบิดนี่คือบางโอกาสอาจจะได้ใช้นะครับ บางโอกาสนะ เก็บไว้ก่อนก็ได้ อ่า ที่ตักน้ำอันนี้เก็บไว้ติดตัวไว้ครับ ติดตัวไว้ เพราะว่าบางโอกาสก็คือสมมติเราไปข้างนอกแล้วลืมคราฟน้ำออกมาอะไรเงี้ยฮะ ก็สามารถใช้ได้ครับ ส่วนของพวกนี้พวกดอกมงดอกไม้เนี่ยก็เก็บใส่กล่องไว้ฮะ ของพวกนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ พกติดตัวไปก็แค่นั้นฮะ เก็บเลยครับ อ่า นี้น้ำมันก็คือเป็นอาหารเนาะ เพิ่มค่า energy แล้วลดค่าน้ำ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เก็บดีกว่า อันนี้ sugar น้ำตาล เก็บ เก็บ เนี่ยครับ พวกนี้เก็บให้หมดเลยครับ อืม เก็บครับ เก็บ เก็บ เก็บหมดฮะ อันนี้เก็บครับ อันนี้เพิ่มค่าน้ำได้สามสิบเนาะ แต่ว่าเราใช้น้ำเปล่ากินอยู่แล้วเนาะ เพราะงั้นอันนี้เก็บ เนื้อเน่า เนื้อเน่าอันนี้เก็บฮะ อืม อันนี้เก็บฮะ เรายังไม่ได้ใช้นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้เก็บไว้ที่ตัวครับ ไม่ต้องเก็บใส่กล่องนะ ของที่เก็บเข้ากล่องได้ โอ้ ของเต็มเลยเว้ย เดี๋ยวขอแยกไปย่อยของก่อนนะ โอ้ บ้านผมจะพังแล้ว ซ่อมบ้านก่อนดีกว่า รู้หรือไม่ว่าซ่อมบ้านได้ฮะ รู้เปล่า กด repair ครับ แล้วกด repair all อย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าผมขาดไม้ต้องไปตัดไม้เพิ่มฮะ บ้านผมจะพังแล้ว ขอย่อยของแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวขอแยกไปตัดไม้ก่อนนะ มาซ่อมบ้านก่อน บ้านจะพัง อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มทรัพยากรมาจนพอแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้กด F ครับ แล้วกดไปที่ repair ฮะ แล้วก็ซ่อมบ้านฮะ repair all เลย กด F เพื่อซ่อมบ้านทั้งหมด ตอนนี้บ้านเราก็กลับมาสวยสดใสเหมือนเดิมนะครับ ซ่อมบ้านเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเอาของเก็บใส่กล่อง มา มาต่อกัน ก่อนอื่นเลยฮะ ของที่เราควรเก็บก็เก็บทุกอย่างที่เราไม่ได้ใช้ครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นไม้ ไม้เหลือไว้สักนิดนึงก็ได้ ไม้เหลือไว้สักสามร้อยที่เหลือเก็บหมดนะฮะ นี่ฮะ เก็บหมดเลย เก็บหมด เก็บหมด เก็บหมดฮะ เก็บหมด เก็บหมดฮะ เก็บ เก็บ เก็บเกลี้ยงฮะ เก็บหมดฮะ เก็บหมด เก็บหมดฮะ ยกเว้นฟิว เอ้ย ฟิวเอาออกมาก่อน ฟิวห้ามเก็บนะฮะ พวกนี้เก็บหมดเลย เก็บหมด เก็บ เก็บ อันนี้ก็เก็บ เก็บ เก็บ เก็บหมดนะฮะ เก็บหมดเลยฮะ เก็บหมดเลย นี่ฮะ ไม้เมยเก็บด้วยฮะ กล่องไม่พอใช่ไหมสร้างกล่องเพิ่ม คือเอาง่ายตัวเราแบบว่าต้องแบบของต้องน้อยๆอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มของข้างนอกกลับมาถูกไหมฮะ เพราะงั้นคือเก็บหมดฮะ เนี่ยดูที่เช็ค เนี่ยแถบที่สามไม้เยอะใช่ไหม เก็บไม้ไป เก็บไม้ไป เก็บอันนี้ค่ะ เก็บ เก็บ เก็บหมดฮะ ไอ้เสื้อ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าต้องย่อยของมั้ง ไปลองย่อยสิ เออ เมื่อกี้ผมไม่ย่อยเสื้อวะ อืม ได้ของมาปุ๊บแล้วก็ย่อย แล้วก็เอาของมาเก็บครับ เก็บหมดฮะ เก็บหมดเลยนี่เก็บหมด อันนี้เป็นของ quest นะ อืม ก็จะเก็บก็ได้นะ ยกอย่างเช่นอันนี้ อันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะ จะเก็บก็ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้เก็บหรอกครับ ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ แค่นี้ของผมก็โล่งแล้วเห็นไหม โล่งแล้ว เบาเลย สามสิบสามจุดหกสอง นะครับ อันนี้เก็บ เก็บด้วยก็ได้ อืม ถ้าเราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราจะต้องคราฟยานี้เพิ่มนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงต้องใช้ยานี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อ่ะ ก็จบคลิปการเก็บของแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคไหม ของว่างละ